ครูครับถ้าเราลงทุนเดือนละ สองหมื่น บาท ถามว่าเราต้องลงเท่ากันทุกเดือนไหมครับครูเนาะบางเดือนลง หมื่น บาทได้ไหมบางเดือนลง ห้าหมื่น บาทได้ไหมเนาะจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนมันไม่ได้มีใครมากำหนดหรอกนะว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลงเท่ากันทุกๆเดือน คุณจะซื้อวันนี้อีกสองวันขาย หรือซื้อแบบ lump sum ซื้อทีเดียวเลยก็ได้เนาะแต่ประเด็นก็คือหลักการของการ ดี ซี เอ อะค่ะถ้านักลงทุนอยากได้แบบต้นทุนของสินทรัพย์เป็นค่าเฉลี่ย นักลงทุนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินที่มันเท่ากันอยากลงทุนให้ได้ค่าเฉลี่ยในหนึ่งปีเนี่ยนักลงทุนก็ต้องลงเงินเท่ากัน สองหมื่น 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 ทีนี้พอนักลงทุนอ่ะลงไม่เท่ากันบางเดือน สองหมื่นนะกุมภามีพาแฟนไปเที่ยวเงินไม่พอครับนะลงทุน หมื่นอ่ะมีนากลับมาได้โบนัสอีกแล้วนะลง สามหมื่นอ่ะทุกคนจะเห็นว่าการลงทุนแบบนี้นะเป็นการลงทุนที่สม่ำเสมอก็จริงเห็นไหมคะแต่มันเป็นการลงทุนที่ความสม่ำเสมอนั้นเนี่ยมันไม่ได้ลงเงินเท่าๆกันพอมันไม่ได้ลงเงินเท่าๆกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคำนวณเฉลี่ยนะของสินทรัพย์ได้แบบหารสิบสองอ่ะนะตามหลักคณิตศาสตร์เขาเรียกว่าการเวทน้ำหนักเนาะการลงทุนแบบนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นกุมภานะว่าคุณไปลงเงินหมื่นหนึ่งอ่ะแต่จังหวะกุมภามันเป็นจังหวะที่สินทรัพย์มีราคาแบบถูกอ่ะเดือนกุมภาพันธ์ทองถูกที่สุดสมมุตินะนะนักลงทุนก็จะได้ทองน้อยจริงไหมคะในขณะที่ลงเงินเยอะแต่สินทรัพย์มันดันแพงนะคะแทนที่มันจะได้ผลดีมันก็กลับเป็นผลเสียเพราะว่าอะไรไปลงเงินในวันที่สินทรัพย์มันมีราคาแพงนะดังนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่แต่ถ้าตรงข้ามกันเนาะไอ้วันที่นักลงทุนลงเงินเยอะๆอ่ะนะแล้วสินทรัพย์มันมีราคาถูกอันนี้ก็จะยอดเยี่ยมจริงป่ะเพราะว่าเราก็จะได้ต้นทุนถูกได้ของถูกเข้ามาในสต็อกเยอะๆเนาะดังนั้นเราก็แค่ต้องเข้าใจว่าเอ้ยนะการ ดี ซี เอ เนี่ยนะคะมันเหมาะเห็นไหมการลง สองหมื่น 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 เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใจว่าวันนั้นในขณะนั้นเนี่ยสินทรัพย์มีราคาถูกหรือแพงเนาะคุณมีหน้าที่ในการสร้างวินัยในการลงทุนด้วยการทำทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอด้วยจำนวนเงินที่เท่ากันนั่นคือนิยามของ Dollar Cost Average หรือว่าวิธีการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนาะแต่ไอ้วิธีการลงทุนแบบในแต่ละเดือนไม่เท่ากันแบบนี้นะคะเราก็จะไม่ได้ค่าเฉลี่ยของสินทรัพย์หรอกเพราะว่ามันมีช่วงเวลาของที่เราลงเงินอ่ะมันไม่เท่ากันจริงๆแล้วการที่นักลงทุนนะคะจะลงเงินไม่เท่ากันอ่ะจริงๆแล้วควรที่จะจับจังหวะตลาดได้ไม่ว่าจะในทางการประเมินมูลค่าเนาะหรือว่าในการทางเทคนิคก็ตามเนาะพอร์ตครูนะคะรวยด้วยกองทุนอย่างเซียและเกษียณด้วยหุ้นปันผลเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นการจับจังหวะแบบนี้แหละนะการจับจังหวะเพื่อที่จะทำให้ในแต่ละเดือนเราไม่จำเป็นที่จะต้องลงเงินเท่ากันเนาะเพราะว่าเทคนิคของการลงทุนในรูปแบบนี้เราจะต้องหาจุดที่สินทรัพย์มีราคาถูกช่วงมันแพงอ่ะคุณก็ซื้อน้อยๆหรือว่าคุณก็ไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะคะนี่มันก็จะจำเป็นที่จะต้องจับจังหวะได้นิดนึงเนาะแต่ถ้าคุณจับจังหวะไม่ได้จับจังหวะอะไรไม่ได้เลยอ่ะคุณก็ต้องใช้วินัยอ่ะนะใช้วินัยเข้าสู้ <laughs> ด้วยการ ดี ซี เอ ด้วยเงินที่มันเท่าๆกันนะคะ